โอ้อุ๊ยกระตุกแรงมาก คุณหมออันนี้ปวดมาก
ตึงแถวบ่าตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะบ่าแล้วก็คอ
ตรงที่เป็นปมกล้ามเนื้อก็เดี๋ยวจะทำเป็น dry needle ให้นะครับ ความรู้สึกกล้ามเนื้อกระตุกตุบๆนิดนึงนะ ปล่อยตัวสบายๆนะครับ
โอเค อืม โอ้ โอ้
ตุบๆนิดนึงนะ
ตุบตุบค่ะอ้า อุ้ย อืม โอ้ยโอ้อุ้ย กระตุกแรงมาก
นิดนึงนะครับ
อ้า
กระตุกแรงนิดนึงนะ
คุณหมอคะมันตื้อไปถึงหัวเลยอะค่ะ
ร้าวขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
อ้า อุ้ย อืม
ไหวไหมครับ
ไหวค่ะอ้า
กระตุกตุบๆหน่อยนะ
เอ้ ยอ๋อโอ้ย คุณหมออันนี้ปวดมาก
ไหวไหมเอ่ย
ไหวค่ะ
นิดนึงนะครับ
โอ้ย กระตุก
กระตุก